สวัสดีค่ะพบกับเก๋เพชรยนต์อีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้พามาดูรถเข้าใหม่กันนะคะ จะเป็น Honda City หนึ่งจุดห้า วี นะคะ เอาใจวัยรุ่นเลยวันนี้นะคะ ก็ได้รถเท่ๆไปใช้งานนะคะ ราคาดีด้วยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ สองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ได้เป็น Honda City หนึ่งจุดห้า วี ปี สองพันสิบสี่ นะคะ ลูกค้าคนเดิมนะคะ ดูแลดีมาก แล้วที่สำคัญนะคะ เอาใจวัยรุ่นสุดๆเลย ทั้งในเรื่องของท่อแล้วก็เรื่องของล้อแม็กนะคะ ใส่แม็กมาเรียบร้อยนะคะ คันนี้โครงสร้างเดิมทั้งหมดนะคะ ไม่มีประวัติการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมานะคะ ใครที่อยากได้รถเท่ๆกับราคาประหยัดแนะนำคันนี้เลยนะคะสำหรับ Honda City หนึ่งจุดห้า วี นะคะ มาดูในส่วนของตัวรถรอบคันนะคะ คันนี้ไม่มีร่องรอยการถูกชนใดๆ ไฟตัดหมอกให้มาเรียบร้อย ส่วนโลโก้ Honda นะคะเขาจะมีแถบสีแดงให้เป็นเอกลักษณ์ของเขานั่นเองนะคะ คันนี้ก็ราคาสุดประหยัดด้วยนะคะ ย้ำอีกทีกับราคานะคะ สองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท ได้รถสภาพเดิมๆแบบนี้ไปใช้งาน ใครที่หารถราคาประหยัดอยู่นะคะ วันนี้เอาใจวัยรุ่นเลยนะ คันนี้นะคะ ราคาดีจับต้องได้ง่ายนะคะ ส่วนตัวล้อนะคะ แม็กเขาติดตั้งมาเรียบร้อยนะคะ ส่วนตัวยางได้เป็นยางปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ คันนี้ก็ถือว่ายางยังใช้งานได้อีกยาวๆเลยนะคะ ปี สองพันสิบสี่ นะคันนี้นะคะได้ปี สองพันสิบสี่ สภาพเดิมทั้งหมดกระจกเดิมทุกบานแน่นอนนะคะ ไม่มีร่องรอยแตกร้าวใดๆนะคะ ราคาดีด้วยคันนี้นะคะ สองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ใครสนใจสำหรับคันนี้แจ้งกันได้เลย เบอร์โทรด้านล่างนะคะ แอดไลน์มาคุยกันโทรมาคุยกันได้นะคะ กระจกรถนะคะกระจกมองข้างเป็นสีเดียวกันกับตัวรถนะคะ แล้วไฟเลี้ยวเขาจะอยู่ตรงแก้มตรงนี้เลยนะคะ กระจกทุกบานนะ เป็นของ Honda ทั้งหมดด้วยนะคะ สังเกตโลโก้ตรงนี้ได้นะคะ โลโก้ยังอยู่ครบๆเลยนะคะ มาดูในส่วนของด้านในนะคะ คอนโซลหน้านะคะ กว้างขวางเป็นสีดำมาพร้อมกับแอร์แบ็กนะคะ เครื่องเล่นวิทยุ ซี ดี เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม ใช้งานได้ปกติเลย แอร์เป็นแบบ manual มานะคะ คันนี้เขาได้เป็น push start มานะคะ ส่วนตัวเบาะได้เป็นเบาะผ้าสีเบจนะคะ ทำความสะอาดง่ายไม่ร้อนแน่นอนนะคะ ได้เกียร์ออโต้ คอนโซลกลางกว้างขวางแบบนี้เลยนะคะ ถือว่าได้รถสภาพเดิมๆกับราคาดีมาก สองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ใครที่หารถใช้งานนะ ไม่ต้องตากฝนตากแดดคันนี้บอกได้เลยว่าคุ้มมากๆนะคะ คุ้มเลยกับราคานะคะ สองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท เบาะได้เป็นเบาะผ้านะคะ เบาะผ้าสีเบจให้มาแบบนี้เดิมๆจากโรงงานด้วยนะคะ ให้ความกว้างขวางมากๆนะคันนี้นะคะ ใครสนใจนะคะ โทรหาเกตที่เบอร์ด้านล่างนะคะ เบอร์ด้านล่างตรงนี้นะคะ แอดไลน์มาคุยกันนะคะ อยากได้รถสภาพดีๆ โครงสร้างเดิมๆที่แต่งหล่อมาเรียบร้อย แนะนำคันนี้เลยนะคะ แนะนำคันนี้ด้วยนะคะ คันนี้นะคะ ด้านหลังของตัวรถก็ไม่มีร่องรอยการถูกชนใดๆนะคะ โลโก้ซิตี้ยังอยู่ครบๆด้วย คันนี้เป็นรุ่น V นะคะสำหรับ หนึ่งจุ จุดห้า วี นะคะ พละกำลังแรงแน่นอนนะสำหรับรุ่น หนึ่งจุดห้า ลิตรนะคะ เซ็นเซอร์ด้านหลังมีให้พร้อมเลยนะคะ โลโก้ Honda ก็ยังอยู่ครบๆแบบนี้เลยนะคะ เป็นรถสภาพพร้อมใช้งานเลยนะคะ ส่วนป้ายทะเบียนเราจะเปลี่ยนเป็นป้ายกรุงเทพให้นะคะ เพราะว่ารถเพิ่งเข้ามาวันนี้เองนะคะ ลูกค้าเอารถมา turn นะคะสำหรับคันนี้ซื้อสดนะ เอาไปเลยนะคะ ราคานี้เลยนะ สองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ มาดูรถตัวจริงได้ที่บริษัทเพชรยนต์สาขาสุวินทวงศ์ได้เลยนะคะ บอกได้เลยว่าได้รถสวยรถดีๆไปใช้งานกันนะคะ ด้านในของตัวรถก็สะอาดสะอ้านกว้างขวางด้วยนะคะ ถือว่าเป็นรถที่ลูกค้าหากันเยอะนะคะ รุ่น หนึ่งจุดห้า วี นะ คันนี้นะคะ แล้วก็ราคา สองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท ซึ่งเป็นราคาที่จับต้องง่ายๆเลยนะคะ พวงมาลัยเป็นแบบสามก้านมา แอร์แบ็กมาให้พร้อมเลยนะคะ แล้วคันนี้นะคะมีประวัติการเช็คศูนย์ด้วยนะคะ ถ้ายังไงก็สามารถมาดูรถตัวจริง ติดต่อเก๋มาได้เลยนะคะ เรามี warranty หลังการขายให้นะคะ มี warranty หลังการขายให้เลยนะ คันนี้นะคะเหมาะมากๆกับวัยรุ่นนะคะ หารถใช้งานราคาประหยัดอยู่ แนะนำเลยนะคะ แนะนำเลยนะ เพราะว่าเป็นรถที่เท่เลยนะคะ แต่งท่อแต่งแม็กมานะคะ เสียงท่อจะเป็นวัยรุ่นหน่อยนะคะ ถ้ายังไงก็ทักกันมาได้นะคะ ส่วนถัดไปนะคะ เราไปดูในส่วนของห้องเครื่องยนต์กันนะคะสำหรับห้องเครื่องยนต์คันนี้เดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันกันเลยนะคะ มาดูกันต่อนะคะสำหรับห้องเครื่องยนต์นะคะ คันนี้ได้เครื่องยนต์เบนซินนะคะ เป็นเครื่องยนต์ iVTEC นั่นเองขนาดเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า ลิตรนะคะ ห้องเครื่องยนต์ถือว่าสะอาดสะอ้านไม่มีร่องรอยของหยดน้ำมันนะคะ เจ้าของเดิมดูแลดีมากนะคะ หัวน็อตเดิมๆให้มานะคะ ไม่มีร่องรอยการแกะเกาใดๆนะคะ บอกได้เลยว่ารถคันนี้สภาพเดิมสุดๆเลยนะคะ ฝากระโปรงเดิมๆแล้วก็ตัวมอกนะคะ แผ่นเพจยังอยู่ครบๆด้วยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ก่อนรับรถเราทำสปาด้านนอกด้านในให้อีกไม่ได้ปล่อยรถแบบนี้แน่นอนนะคะ วันนี้พาดูสภาพแรกเข้านะคะ ว่ารถน่าใช้งานแค่ไหนนะคะสำหรับวันนี้ใครสนใจก็สามารถติดต่อเกมมาได้เลยสำหรับ Honda City คันนี้นะคะ Honda City หนึ่งจุดห้า วี คันนี้ปี สองพันสิบสี่ นะคะ ราคา สองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ใครสนใจสำหรับรถเก๋งราคาประหยัดพร้อมกับออปชั่นแบบรถแต่งเท่มาแบบนี้นะคะ สนใจติดต่อกันได้เลยนะ ราคาดีมากๆ สองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นได้เป็นรถปี สองพันสิบสี่ ไปใช้งานนะคะ สภาพรถเดิมสุดๆเลยนะคะ แล้วที่สำคัญนะคะ คันนี้ติดแม็กมาเรียบร้อยนะคะ เพิ่มความเท่มาให้เลยนะสำหรับวัยรุ่นนะคะ คันนี้ไม่ควรพลาดเลย เพราะว่าได้ราคาดีสุดๆเลยนะคะ สนใจรีบติดต่อกันได้นะคะ เพราะว่ารถจอดอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์สาขาสุวินทวงศ์นั่นเองนะคะ เบอร์เกตด้านล่าง add ไลน์มาคุยกันนะคะ อยากได้รถสวยๆ รถสภาพเดิมๆไปใช้งานติดต่อกันมาได้ มี warranty หลังการขายให้ด้วยนะคะ ก่อนรับรถทำสปาด้านนอกด้านในให้นะคะ เปลี่ยนน้ำมันเครื่องให้ด้วยนะจ๊ะ แล้วก็เช็คในเรื่องของทำความสะอาดต่างๆนะคะ ถ้าสนใจรีบติดต่อกันมานะคะ เบอร์โทร add ไลน์มาคุยกันนะคะสำหรับวันนี้ขอบพระคุณสำหรับการรับชม ขอบคุณสำหรับการติดตามแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าของเกดนะคะ จะมารีวิวรถเข้าใหม่สวยๆให้ชมกันอีกนะคะสำหรับวันนี้ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ สวัสดีค่ะ